สวัสดีครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่เสม็ดนางชีนะฮะเป็นจุดชมวิวของจังหวัดพังงานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเซตไลฟ์ต่อนะฮะซึ่งต้องบอกว่าใครที่จะผ่านไปภูเก็ตนะครับต้องแวะมาที่นี่นะครับ unseen แล้วก็สวยงามมากๆอย่างที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยต้องบอกว่า สุดยอดคุ้มค่ามานะครับกับการที่เสียเวลาขึ้นมานิดนึงนะฮะต้องบอกว่า คือมันสุดจริงๆนะฮะและก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับวันนี้ผมมาบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะต้องบอกว่าเราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็มาที่บ้านลูกค้าในตอนเช้านั่นเองนะครับเซตนี้นะฮะเราใช้กล้อง Panasonic Lumix จี เก้าสิบ เอ็ม นะฮะเพราะว่าเป็นกล้องที่เอาไว้ไลฟ์นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการเซตด้วยนะฮะว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเซตนะฮะและที่สำคัญนะฮะต้องบอกว่าใครที่กำลังใช้ จี เก้าสิบห้า หรือ จี เก้าสิบ อยู่เนี่ยผมจะแนะนำในเรื่องของการปรับสีให้ด้วยนะครับเพราะว่าใครที่อยากได้สีผิวสวยสีผิวละมุนนะฮะดูคลิปนี้ได้นะครับผมจะสอนแบบ advance เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันนะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้เลยครับ Panasonic Lumix จี เก้าศูนย์ เอ็ม นะฮะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมนะฮะชอบนะฮะ เป็นรุ่นหนึ่งที่ชอบเลย เพราะว่า ปรับสี ปรับสีผิว ปรับ skin tone นะฮะ ปรับในเรื่องของการไลฟ์เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นรุ่นที่ผลิตลายใหม่นะฮะ ต่อจาก จี เก้าห้า นะครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ยเป็น จี เก้าสิบ คือเป็นรุ่น line up เดียวกันนะครับ เพราะนั้นรุ่นนี้ถ้าใครซื้อแนะนำว่าเป็นซีรีส์ M นะฮะ ก็จะเป็น จี เก้าสิบ เอ็ม จะได้เลนส์ สิบสองหกสิบ แบบนี้นะฮะ ข้อดีของกล้องตัวนี้ต้องบอกว่า Full Touch Screen สีผิวสวยนะฮะ แล้วก็ไลฟ์เนี่ยไม่ตัดไม่ดับนะฮะ สูงสุดได้ แปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รุ่นนี้ไลฟ์สดอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพตอน final สุดท้ายกันว่าภาพจะสวยแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งตรงนี้กัน และเวลาที่ผมไปจัดเซตไลฟ์ให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือชุดไฟที่ผมจะนำไปไลฟ์ด้วยทุกครั้งนะฮะ ก็คือจะเป็นของ Night Photo Beauty Set นะครับ จะได้แบบนี้ สอง ดวงนะฮะ ต้องบอกว่า สอง ดวง ไฟอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า สบายตามากๆ เวลาใครที่ใช้ไลฟ์นะฮะ ใครที่ใช้ไฟที่ยังไม่ได้คุณภาพเวลาไลฟ์เนี่ยมันจะค่อนข้างแสบตานะครับ อันนี้ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ white balance อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะฮะ ก็ต้องบอกว่าปรับระดับได้นะฮะ เนี่ยปรับระดับมืดสว่างได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใช้งานง่ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะไลฟ์แนะนำไฟเซตนี้นะฮะ ก็ ต้องมีไว้นะครับผม และไมค์ที่ใช้นะครับนั่นก็คือ Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro นะฮะ ต้องบอกว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ Wireless นะครับ ไมค์ Wireless ตัวนี้ต้องบอกว่าในชุดเนี่ยผมจะมีให้ ไมค์ถึง สอง ตัวนะฮะ ตัวรับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งไมค์ที่ตัวกล้องกันนะครับ อันนี้คือเป็นไมค์ไร้สายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตอนนี้นะฮะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือแบตเตอรี่ dummy อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบตที่ใช้ไฟตรงกับบ้าน ใครที่อยากไลฟ์นานๆ แปด ชั่วโมงนะฮะ สูงสุดเนี่ยต้องใช้แบตเตอรี่ dummy ด้วยในการไลฟ์นะฮะ ส่วนอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ Capture Card นะครับ จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยเราจะส่งสัญญาณภาพจากตัวกล้อง นะครับ มาที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเราต้องผ่าน Capture Card นะครับ แล้วก็ต้องใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้เซตไลฟ์ทั้งหมดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือขาตั้งกล้องนะฮะ ต้องบอกว่าขาตั้งกล้องของเรานะฮะจะใช้เป็นแบบหัว ball head นะฮะหัว ball head เนี่ยข้อดีคือการ pan นะครับในนี้ ค่อนข้างปรับได้อิสระ เวลาที่ผมไป บ้านลูกค้าหลายๆท่านจะใช้ขาตั้งกล้องที่แบบไม่ได้คุณภาพ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ขาตั้งที่มีคุณภาพ เพราะว่ากล้องตัวนี้นะฮะราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าร่วงหรือตกหรือหล่นเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ สามหมื่นห้าพัน เนี่ยไปเรียบร้อยนะฮะเวลามีปัญหาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขาตั้งกล้องสำคัญมากๆนะเพราะว่าขาตั้งกล้อง save เงิน สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ขาตั้งกล้องรุ่นนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึง แปด กิโลนะฮะแล้วก็เป็นขาที่มีวัสดุแข็งแรงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ยังสามารถถอดขาเป็นขาเดียวได้ เพราะฉะนั้นใช้งานแบบมืออาชีพได้สบายเลยนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับสำหรับขาตั้งกล้องนะครับ เคล็ดลับนะฮะในการไลฟ์นะฮะต้องบอกว่าถ้าใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเจอปัญหาผิวเหลืองนะครับ ให้ปรับที่ White Balance ตัวนี้นะฮะให้กดปุ่มนี้นะครับ คำว่า ดับเบิลยู บี กดลงไปปึ้งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเซตไว้นะฮะเซต ตัวนี้นะฮะเข้ามาที่ตัว K ตัวนี้ครับเวลาเราเลื่อนเนี่ยมันจะมี ให้เลื่อนได้หลากหลาย แล้วก็มาที่ตัว K นะครับ K อันแรกนะฮะทีนี้เวลาเรากดขึ้นข้างบนเนี่ยอันนี้คืออุณหภูมิสี นะครับเนี่ยเวลาที่เราใช้เยอะๆมันจะเหลือง ก็แนะนำให้ปรับลงนะฮะก็จะให้อยู่ประมาณสัก สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย เนี่ยประมาณนี้คือภาพมันจะเห็นไหมไม่เหลือง แล้วมือผมเนี่ยจะค่อนข้างที่ เป็นสีชมพูเลยนะเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดลงตัวนี้ครับ ตึ๊บตัวนี้ อันนี้คือการชิปสีเห็นไหมถ้าเรามาทางฝั่งนี้คือสีมันจะส้ม อยากให้มันขาวชมพูให้มาด้านนี้ นะครับ นี่คือ เนี่ยมือผมก็จะชมพูเลยนะครับเห็นนะนี่ เพราะนั้น white balance สำคัญมากๆนะครับนะ